สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ เรื่องการหารากที่สอง โดยการแยกตัวประกอบนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับสำหรับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ จงหารากที่สองของสี่ร้อยนะครับ เนื่องจาก สี่ร้อย เราสามารถแยกตัวประกอบออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบเหล่านี้จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับ นักเรียนก็คงจะ เคยรู้กันมาแล้วว่าจำนวนเฉพาะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ จำนวนเฉพาะ ก็คือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้น นะครับก็คือหนึ่งและตัวของมันเอง นะครับ จำนวนเฉพาะก็คือ จำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้นคือ หนึ่งและตัวของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ร้อย นี้ นะครับเราจึง เขียนให้อยู่ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ ก็ได้เป็นสอง คูณสองคูณสองคูณสองคูณห้าคูณห้านะครับ ซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะครับเมื่อคูณกันเรียบร้อย นะครับ จะเท่ากับสี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า สองคูณสองตัวแรก ครูทำเป็นสีเขียว สองคูณสอง สองตัวหลัง ครูทำเป็นสีแดง ห้าคูณห้าครูทำเป็นสีฟ้า นั่นก็คือ เราจะสามารถจัดรูปแบบใหม่นะครับโดย ตัว สองคูณสองที่เป็นสีเขียวนะครับ เรานำมาหนึ่งตัว สองคูณสองที่เป็นสีแดง นำลงมาหนึ่งตัว แล้วก็ห้าคูณห้านะครับ นำลงมาหนึ่งตัว แล้วก็ทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับ ทฤษฎีของ เลขยกกำลัง <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในวงเล็บนี้เมื่อคูณกันเรียบร้อยนะครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบยกกำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่ายี่สิบยกกำลังสองเท่ากับสี่ร้อย นะครับ ยี่สิบยกกำลังสองเท่ากับสี่ร้อย แต่ในข้อนี้ เขาถามเป็นตัวหนังสือ เหมือนที่ครูเคยอธิบายในคลิปก่อนๆนะครับถ้าถามเป็นตัวหนังสือแบบนี้ เราจะตอบสองค่าราก ก็คือค่ารากที่เป็นบวกและค่ารากที่เป็นลบนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นในทำนองเดียวกัน สี่ร้อย นี้ก็ยังเท่ากับ ลบยี่สิบยกกำลังสอง เหมือนกัน นะครับ อ้าวดังนั้นเราจึงได้ว่า รากที่สองของ สี่ร้อย ก็คือ ยี่สิบและลบยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่า รากที่สองของ สี่ร้อย เท่ากับ ยี่สิบและลบยี่สิบนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการแยกตัวประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ในคลิปนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ <coughs> จงหารากที่สองที่เป็นบวกของ หนึ่งพันแปดสิบเก้า นะครับ หนึ่งพันแปดสิบเก้า เนื่องจาก รากที่สองของ หนึ่งพันแปดสิบเก้า นี้นะครับเรามาแยกตัวประกอบตัวที่อยู่ใน รากที่สองนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ซึ่งก็คือ สามคูณสามคูณสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น สองตัว นำมาหนึ่งตัว สองตัวนำมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จัดให้อยู่ในรูปของ เลขยกกำลัง โดยที่มีฐานคูณกันนะครับก็ได้เป็นสามคูณสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น จากคลิปก่อนนะครับ ที่ครูเคยสอนว่า รากที่สองของ a ยกกำลังสองเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเท่ากับสามคูณสิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้เท่ากับสามสิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ รากที่สองของ หนึ่งพัน แปดสิบเก้า เท่ากับสามสิบสามตอบสามสิบสาม อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างที่สาม จงหา รากที่สองที่เป็นลบ ของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เราก็ดำเนินการเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองที่ผ่านมานะครับ โดยเรามาแยกตัวประกอบของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ออกมานะครับ ก็คือเราจะนำจำนวนเฉพาะ มาคูณกัน นะครับมาคูณกัน ส่วนหลักการหาจำนวนเฉพาะ นะครับหรือการเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะนักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วนะครับนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการได้ ซึ่งข้อนี้นะครับตัวอย่างที่สามนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ก็คือสองคูณสองคูณสามคูณสามคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับ สังเกตเห็นว่า ครูจะพยายามจัดเซตให้อยู่ในรูปสองตัว นะครับที่เหมือนกัน สองตัวที่เหมือนกัน สองตัวที่เหมือนกัน นะครับ เหมือนกันนำลงมาหนึ่งตัวนำลงมาหนึ่งตัว นำลงมาหนึ่งตัว นะครับ โดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้านำมาหนึ่งตัวแล้วนะครับข้างในตรงนี้ใส่วงเล็บแล้วก็ยกกำลัง สอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าสมบัติ ของเลขยก กำลังแล้วก็เข้าสมบัติของรากที่สองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็จึงได้เป็น สองคูณสามคูณเจ็ดนะครับซึ่งก็คือสี่สิบสอง ดังนั้นรากที่สองที่เป็นลบของ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ ลบสี่สิบสองนะครับ ตอบลบสี่สิบสอง ตามนี้นะครับ เพราะนั้นในคลิปนี้นะครับก็ให้นักเรียนไปทบทวนนะครับเกี่ยวกับการ แยกตัวประกอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้ นำมา หาคำตอบเกี่ยวกับการหารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบใน ในชั่วโมงนี้ นะครับ เพราะนั้นก็นักเรียนก็สามารถที่จะทำได้ นะครับถ้าไม่เข้าใจก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับการ แยกตัวประกอบ นะครับโดยใช้ จำนวนเฉพาะมาคูณกันเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับครูก็จะฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนทุกคนนะครับได้ฝึกทำนะครับซึ่ง ในแต่ละข้อข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับข้อหนึ่งนะครับก็ จะ หารากที่สองโดยการแยกตัวประกอบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนตัวอย่างที่ที่หนึ่งนะครับเหมือนตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อสองจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้โดยวิธีการแยกตัวประกอบ ข้อหนึ่ง ข้อสอง และก็ข้อสามนะครับ ให้ทำเหมือนตัวอย่างที่สองและก็ตัวอย่างที่สาม นะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะ ทำได้ พยายามฝึกทำแล้วก็ ส่ง งานครู นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ